สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกๆท่านกันด้วย
มึงไม่รู้หรอว่ากำลังถ่ายคลิปกันอยู่เรียกกัน
ไม่รู
มีหวัง้แล้ว
แต่ที่รู้เปิดคลิปแล้ว คลิปที่สอง สวัสดีสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกๆท่านกันด้วย
เฮ้ยเอา เอา
อยู่กับผมช่องเดอะบรานะตอนนี้เป็นตอนที่ อี พี สอง ซึ่งวันนี้เราจะมารีวิวน้ำตาในสายฝน โอเคคิวรีวิว skill เลย skill แรกเป็น skill อะไร
จะมาเริ่มตั้งแต่ skill มันชื่อว่าน้ำตา Bone Wave ก็เออก็เดี๋ยวดูเองแล้วกันขี้เกียจอธิบาย
โอเคเนี่ยกำลังดูอยู่เนี่ย เนี่ยที่ผมบอกไปเนี่ย spoil ในคราวที่แล้วเนี่ย
ของก็เป็นการเสกโซน bone spam spam ใน map
มันมันมันเหมือนเป็นพุ่งขึ้นมาจากพื้น แต่ว่ามันพุ่งออกมากลางอากาศเลย โอเค skill สาม
ใช่ ต่อต่อไป skill สาม เป็นการเสกคลื่นน้ำตา เออคลื่นคลื่น bone นั่นแหละ
แล้วมันจะมีโบนกลับมา <laughs> หนึ่ง
ส่วนต่อไป skill สี่จะเป็นเออ bone jump
แต่ช่องไหนว่าดับเบิลยูอาร์ทีวี
จำจำ มันจะมาสองด้านเลยถ้าจำไม่ผิดนะ โอ้ไม่นะเน็ตผมกาก
โอเค
โอเคคิวรีวิว
อ้าว
skill ต่อไปเลย เพราะกูเห็นแล้วเมื่อกี้
โอเค โอเค ต่อไป Blaster ซึ่งมันจะสามารถยิงได้ รอบที่หนึ่งนะ
โคตรเจ็บเลยว่ะ
รอบที่สอง แล้วอันนี้คือรอบที่สาม
เป็น Gaster Blaster ตัวใหญ่
กด กดได้รัวๆเลยโอเคมา
ต่อไปร่างสอง
ร่างหนึ่งจุดห้าหนึ่งจุดห้าฮะ
เออ ต่อไปนี้เป็นร่าง หนึ่งจุดห้า แต่เปรียบเสมือนร่างสองเพราะแม่งโหดชิบให้ ล้อเล่นมันไม่มันไม่ได้โหดหรอกแค่ฟื้นฟู stamina ไม่ได้
บอกดีกว่า
เอ๊ะตีอย่างคุณภาพ
จะตาย
จะตายตอนไหนยังไม่รู้เลย
รีวิวไม่ทันครับท่าน จะรีวิวไม่ทันแล้วครับท่าน
กูรีวิวอยู่เนี่ยทำให้คิวตายที่ยังทำไม่ได้
ปากใจ
เดี๋ยวกูจะไปทำเดี๋ยวกูจะไปทำ อาร์ โอ วี ต่อถ้ากูทำถ้ากูทำสาม อีพี
แต่
นี่เสร็จสาม อี พี นะ
ต่อ ต่อไปร่าง หนึ่งจุดห้า ก็คือเหมือนเดิมเลยแต่แค่ว่าจะไม่สามารถเออ
ฟื้นฟู stamina ได้
อะไรจะไม่สามารถ มันจะฟื้นฟู stamina ให้เต็มไม่ได้คือ stamina จะเหลือแค่ครึ่งเดียวแค่นั้น
ใช่
ส่วน skill
เพื่ออะไรไม่รู้
ไม่รู้
โอเค ต่อไปนี่คือร่างสอง ดูหน้ามันหน่อย ดูหน้าใกล้ๆเลย นี่ประมาณเนี่ยแหละ เฮ้
เฮ้ยมีคนเข้ามาเลย
เปิดแชทดูซะหน่อย
ใครก็ไม่รู้
แชทไม่มีอะไรนะน่าสนใจมีแต่ไร้สาระ
ไอ้ดิว
อย่าไปเรียกไอ้ดิว
ไอ้ดิวมันเข้ามาแล้วไอ้ดิว
เอออย่าพึ่งไอ้เหี้ยกูกำลังรีวิวอยู่
เห็นชื่อต้องไง
ใต้ตีนว่ะ
อุตส่าห์สร้างรหัสใหม่มาเลยนะ
อย่าอย่าอย่าพูดอย่าพูดกูกำลังทำคลิปอยู่
อุ้ย หยาบ หยาบคาย
ซึ่งร่างสองนี้มันจะเป็นการเปิดโหมดตาฟ้าและส้มและจะทำให้เรานั้นไม่สามารถโจมตีได้ไม่เชื่อดูนี่ เนี่ยโจมตีไม่ได้แล้วเราต้องหลบอย่างเดียวโอเคคิวเปิดโหมดโอล่าเลยเอา skill หนึ่ง skill หนึ่งคืออะไรอธิบายด้วย
เฮ้ยใต้ตีนว่ะ
ไอคิวอยู่ไหม
เดี๋ยวกู ไปไม่ได้ครับผม
ไอคิวอยู่ไหม
ไปอยู่
โอเคไม่อยู่กูปิดคลิปแล้วนะ
โอเคครับปิดทีมเลยครับโอเคครับคัดครับคัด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  จบง่ายดี จบง่ายดีชอบ
ไอคิว
จบแบบละครไทย
เฮ้ยไอคิวมึงอยู่มั้ยเนี่ย
กูก็บอกอยู่ไม่อยู่
ไปไหนวะ
อย่าถามกูเหรอ ใครวะเป็นใครวะเป็นใครวะ
เอาเป็นว่าเราต้องรอไอคิวก่อนโอเคโอเคในระหว่างนี้
ว่า
เอ เอฟ เค ไปเพราะผมไม่สามารถตัดได้แล้วมันก็มาแล้ว หรือเปล่า
หรือเปล่าเนี่ยนะ
เอ้ย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
อ้าว โอ้โหมัน
คิวหลุดเหรอ
อยู่ก็คนนี้
หลุดครับผมพระเจ้ากล้วยช่วยทอดยอดมหีหิมพานต์
โอ้โหเซ็นเซอร์คำด้วยนะ
ไม่ต้องเซ็นเซอร์หรอกไอ้สัตว์
ฮัลโหลได้ยินไหม
กูได้ยินแล้ว
ได้ยินไหม
ได้ยินได้ยิน
ดีนะ
จนกูหลุดแล้วเนี่ย
เอาเป็นว่ากูจะ
เอ้ยใกล้มันไว้เลยใกล้
เอาเป็นว่ากูจะรีวิว
ใกล้มันไว้ใกล้มันไว้
เออเดี๋ยวกูจะรีวิวนักวิทยาศาสตร์แทนละกันเดี๋ยวค่อยไปรีวิวร่างสองต่อ
ไปอย่าให้เสีย
แล้วลีโอมึงจะเข้ามาทำไมเหี้ยไอคิวแม่งเข้ามาไม่ได้
ร่างสองค่อยรีวิว
โอเค โอเคนักวิทยาศาสตร์แซมมันก็จะมีเอ่อทั้งหมดห้าท่า ห้าท่านี้มันก็ดูไร้ประโยชน์มากเลยถามว่าทำไม
ดูนะคะ
สักสัก
อันนี้คือตู้เย็นนะครับโอเคแต่ผมจะเปิดไม่เปิดไม่ได้
ไอ้เหี้ยนี่
ไม่อยาก
เอาล่ะ skill หนึ่งคือ Buster สองตัว skill สองคือ
สีดำเลยครับ
bone bone แต่มันคือ bone เหล็กมันคือกระดูกเหล็ก
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
skill สามก็คือกำแพงที่มันจะเอ่อที่โอ้โห
กระโดดหลบไม่ได้
แล้วดู damage สิ damage มันโคตรเยอะ วิธีหลบก็คือมึงก็ต้องอยู่นิ่งๆไง ถ้าเป็นสีฟ้าอยู่นิ่งแต่ถ้าเป็นสีส้มขยับ
ใช่
เนี่ยมันจะเลือกสีให้เอง ส่วน skill สามเราต้องอยู่ตรงกลางถึงจะกดได้ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวตาย มันจะเป็นการให้หุ่นยนต์ปล่อยเอ่ออะไรก็ไม่รู้สีขาวมา ไอดิวอย่าเพิ่งตายนะ ส่วน skill สี่ก็ไม่ดิ skill ห้าก็เป็นการบังคับหัวใจ เนี่ยเป็นการบังคับหัวใจแค่นี้แหละ
ยัง
โอเค
แค่นี้เหรอ
ใช่มีแค่นี้แหละ
ได้
เอาจริงนะกูฆ่ามึงได้เลยนะตอนเนี้ย
เอฟ
เพราะมึงกาก <laughs> เอถามว่าทำไมเหรอ
กู
เพราะว่ามันเลือดเหลือหนึ่งไงล่ะกูก็เลยฆ่าได้
กูออกก่อนกูออกก่อนเนี่ย
คิวหลุดอีกแล้ว
เดี๋ยวนะ S O S สองอ๋อไอดิวเหรอ
อือ
เอาดูกันสองคนเลย
โอ้แป๊บหนึ่งนะกูขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บ
กูดบาย
แม่กะมังใหญ่ดำๆอ่ะ
เชื่อไหมกูอุตส่าห์ลงทุนสร้างรหัสใหม่เลยนะ ต้องเอา เอ็ม วี พี ให้กูแล้วป่ะ
ไหนรหัสใหม่มึง
ฝากไป ก่อนล่ะใส่กระเป๋าใส่อะไรไม่ใช่
เอาเชี่ยคือมาบอตอก
รู้ไหมบอดมันอยู่บอดมันอยู่คนเดียวเดียวดายนะเว้ยกันมึงปล่อยมันไว้อะดิวไหนรหัสใหม่เห็นรหัสเก่า
ว่า
โอ้ กูกลับมาแล้วอะ
ไม่กูอยู่
ให้หัวแล้วนะ
ใครมันเปิด TikTok ดูวะเนี่ย ผมถามหน่อยใครเปิด TikTok ดู
เออไม่ใช่กู
เองติดลิขสิทธิ์เปล่า
ถ้าติดลิขสิทธิ์นี่กูเกลียดเลยนะ
ลิขสิทธิ์นะเว้ยเฮ้ยลิขสิทธิ์นะ
โอ้ลิขสิทธิ์ไม่เป็นไร กูไม่ซื้อ กูไม่สน กูไม่แคร์ เพราะโดนแบนแค่เจ็ดวัน
โอ้โห
เอ้าเออ
ไอคิวมึงรีบเข้ามาแล้วรีบรีวิว
โอ้ให้ตายสิ
ผมมีเรื่องน่าเศร้าจะพูด คนชื่อคิวโดนยายใช้อยู่เกมวิ่ง
โอ้ไม่นะ
บรอ
งั้นติดตามภายใน อี พี สามแล้วกันนะครับ บาย โอ้โห โอ้ย มาเปิดเพลงตอนกูกำลังปิดคลิป โอ้ กูไปแล้ว